สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยต้านผิวแก่อ่าช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ใครที่เป็นฝ้านะคะ หรือใบหน้าหมองคล้ำใบหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะ ซึ่งส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือน้ำมันมะกอกนะคะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็ให้ใช้ baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันอัลมอนด์สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ถ้าใครมีก็จะดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกนะเขาจะช่วยเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะอ่าช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วด้วยนะคะ ช่วยช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเนาะถ้ามีจะดีนะคะ ไปหามาได้เลยนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีทุกทุกห้างเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนนะคะ เรามาคนส่วนผสมสองตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเติมตัวอื่นลงไปนะคะ ไม่ฉะนั้นเขาจะผสมไม่เข้ากันนะคะ ถ้าเจลวัสลีนไม่ละลายดีนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ให้เราละลายให้เขาเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือกาแฟนะคะ ในส่วนของกาแฟใครจะใช้กาแฟแบบไหนก็ได้เลยนะคะ ใครไม่มีกาแฟก็ใช้ผงขมิ้นหรือผงพอกหน้าตัวอื่นๆได้เลยนะคะ ที่เรามีสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะเขาจะช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เขาตีให้เขาละลายเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาพอกนะคะ นะคะ ใครจะใช้แปรงเอ๊ะหลังช้อนหรือมือก็ได้นะคะ สูตรนี้ใช้แปรงไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นวัสลีนนะคะ แต่ใช้มือจะดีค่ะ เพราะถ้ากาแฟเราไม่ละลายนะคะ เวลาเรามานวดอย่างนี้กลัวเขาบาดผิวนะคะ ให้เราใช้มือนวดนวดขัดขัดแบบนี้นะคะ จะได้ไม่บาดผิวเรานะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ พอกหนาๆก็ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ วิธีล้างหน้าอ่าเราใช้วัสลีนให้ใช้กระดาษเช็ดชู่แบบที่เขาเป็นน้ำนะคะ ให้เช็ดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างออก เราจะล้างหน้าง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ